คนลืม
ผู้ชายอะไร
บ่หอมหรอล่ะแก้มตีช้ำ
น่ะ เอ๊ะ เอ๊
บอกเลยว่าคู่มือนี่หอม ที่พันๆมากนี่หอมแบบธรรมดาครับพี่น้อง แต่มือนี่หอมเป็นพิเศษ หอมแบบเน้นๆไม่ใช่หอมไปแล้ว
หอม
ฮะ
ไม่แม่แม่ แม่แม่ต้องบอกว่าหอมขึ้น ก็บ่เล่นตัวจักหน่อยเนาะก็บ่ฟอร์มจักหน่อยอายก็ได้ก็เลยเสียฟอร์ม
ฮะ ต้องไอ้ฟอร์มอีกหรอเอาไม่ก็ได้ครับ เอามาไหมนะ
ขอหอมหน่อยได้ไหม
นี่ สิบหกปีหอมผู้ชายไปแล้วเหรอ
สิบห้าอย่าบวกเพิ่ม
สิบห้าปีหอมผู้เบ้าไปแล้วบ่
เป็นอย่างนี้บ่เป็นเนาะประสาทหอมแก้มไปซื้อมันสิเป็นหยัง
เอ้า ไม่เป็นหรอกคนเมืองเขอใจยุถือว่าหอมอายก็ได้
ขออ่างบ่เอาบ่เอาข้างนี้ ต้องเลือกก่อนนี่ เอาบ่หอมแล้วฟอร์ม เกียบเอาหน้าออกพระท่านอุ้ยรีบสีแดงพร้อมขอโทษค่ะ
บ่เสร็จนะจ๊ะมื้อนี้ เอาไว้จังซี่ล่ะ น้ำบ่อาบบ่ บ่อาบอยู่แล้ว
บ่เป็นหยังเพราะว่าหนูกับบ่อาบ <laughs> มื้อนี้บ่อาบน้ำ
ขอบคุณครับขอบคุณแรงเชียร์แรงใจจากแม่ๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ